เราสัญญากันไว้เรื่อง WWE ป่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของมวยปล้ำเนี่ยนะ WWE เนี่ยนะ ก็คือแม่งจะต้องเป็นสมัยที่ผมอยู่ประมาณแบบว่าป หกม หนึ่งม สอง อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตอนแรกเลยเข้าวงการด้วยการแบบว่ามีพี่ที่รู้จักส่งแผ่น วี ซี ดี มา ไอ้น้องไปดูมวยปล้ำนี่คือสติง สติง เอ้ย สติง เปิด วี ซี ดี สมัยนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ดูยูทง YouTube ได้อย่างงี้ก็ต้องดูแผ่นซีดีดูเข้าไป โอ้โห ตอนนั้นคือถ้าเกิดว่าใครเล่นท่ามวยปล้ำไม่เป็นนี่คือเอามากๆมหนึ่งมสอง ยู บี ซี วันเสาร์คือด้วยความที่นายอาร์มแม่งเป็นเป็นบ้านที่แบบว่าบ้านไม่ติดเคเบิลอ่ะบ้านไม่มีตังค์ไม่ได้ดูเคเบิลก็ต้องแบบดูแผ่น วี ซี ดี แล้วไอ้เพื่อนที่มันดูเคเบิลมันวันเสาร์นี่มันก็จะมาคุยกันแบบว่าเอ้ยมึงได้ดูเปล่าโอ้โหตอนนี้ท่านี้แม่งอย่างนี้เลย แล้วตอนนี้มันไปตบกับไอ้นั่นโอ้โหแล้วเนี่ยมึงเดี๋ยวเจอแน่แบบว่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ปลายปี Royal Rumble WrestleMania oh my god แล้วทุกคนคือแบบว่ามี หกหนึ่งเก้า มี clothesline วิ่งมาอยู่ดีๆ ไม่มีที่อะไรวิ่งไป clothesline เพื่อนกูเหลือเชื่อ clothesline สำหรับคนที่ไม่ได้ดูมวยปล้ำมันคือมันคืออย่างนี้ <laughs> วิ่งไปแล้วก็ เข้าคอไปดี เข้าคอไปดี เอ้ย มันมาก spear โกเบิร์ก อ่ะ spear spear ตั้งท่าเอ้ยเอ้ยมาปุ๊บวิ่งเอาไหล่ชนเหวี่ยงอัดกับ turnbuckle นะติงไง โอ้โหนะติงภาคแหมสุดยอดจริงเหวี่ยงอัดกับ turnbuckle turnbuckle คืออะไร ไม่รู้หรอกครับ turnbuckle มันคือเสาขึงเชือกนะ turnbuckle ขึงเชือกขึงเชือกกระโดด โอ้โห มันมาก คือดราม่ามากๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องของ WWE นี่ถือว่าทีเด็ดมาก เพราะว่ามันจะมีการแบบว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศขึ้นเวทีไปแล้วก็มีการเอาไมโครโฟนมาคุยกัน เออ นายอ่ะ มันกระจอก ฉันอ่ะ <laughs> แอบไปเป็นกิ๊กกับเมียแกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยที่พูดถึงอยู่หลังเวที ต้องวิ่งออกมาคือเปิดเพลง มันต้องมีเพลงเปิดตัวใช่ไหมเฮ้ย ออกมาแล้ว แล้วไอ้ที่นี่ก็ต้องทำหน้างง เฮ้ยมันมาแล้ว แล้วแม่งวิ่งเข้ามาปุ๊บจับ chokeslam คาเวทีกรรมการนับปองปองปองโอ้โห เรื่องมันมากจริง คือแบบยิ่งกับดราม่าแล้วตอนเด็กๆ คือกูไม่รู้ว่ามันคือการแสดงเข้าใจไหมแบบโอ้โห มันเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่คือ entertainment oh my god Triple H สมัยสมัยที่เขาแบบ peak ๆเขามาถึงปุ๊บเขาพ่นน้ำอ่าเพื่อนกูพ่นน้ำทั้งห้อง น้ำลายเต็มเลย โอ้กูเหลือเชื่อ ซื้อน้ำมาห้าบาทอัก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 ฟู พ่นน้ำพ่นทำไม Triple H Triple H สมัย The Rock ใช่ไหมที่เขากำลัง ตอนนี้เขาน่าจะดังกว่าตอนนั้น แต่ตอนตอนนั้น The Rock นี่คือ People's Elbow ข้อศอกมหาชน อาจจะทิ้งศอกธรรมดาไม่ได้ จะต้องไปเด้งเชือกก่อนสองรอบ ต้องเรียกมหาชนก่อนเสร็จแล้วก็เด้งซ้ายเด้งขวาทิ้งศอกปึ้ง กรรมการกดกดปุ๊บกรรมการนับหนึ่งสองสาม แม่ ความสนุกความหอมหวานของ WWE นี่ มันจะติดตาตรึงใจในในในยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรย์มิสเตริโอหรือว่าเอ็ดดี้เกเรโร oh my god เอ็ดดี้เกเรโรเนี่ยเขาตอนแรกเขาเข้ามาเขาก็เป็นแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหมคนเขียนบทแม่งเขียนให้เขาแม่งกลายเป็นซูเปอร์สตาร์กระจอกงอกง่อยมาก แล้วไปสู้ไปสู้มาเอ้ามึงเก่งเฉยแล้วอยู่ดีๆมึงเก่งเฉยเลยวะขับรถมาเด้งซ้ายเด้งหน้าเด้งหลัง undertaker นี่คือตำนานใช่ไหมแล้วก็บิ๊กโชว์นั่นนู่นนี่คือ คุณรู้คุณรู้ไอ้พวกที่ไม่ดูก็ไม่อินอ่าพวกที่ไม่ดูไม่ไม่เป็นไร ผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้วันนี้มันมันมันเรียกว่าอะไรว่าช่วงช่วงชัชวาลในวัยเด็กอะหลายคนจาก WWE ตอนนี้ก็อยู่ในวงการฮอลลีวูดใช่ปะ Undertaker เนี่ยนะครับ character เขาก็จะเป็นแบบว่าคนไม่พูดพูดน้อยเขาเป็นสัปเหร่อแล้วเวลาออกมาทีนึงเนี่ยเขาไม่ต้องอยู่ในโลงศพ คือแม่งจะเป็นต้องเป็นคนตาย เพลงเปิดตัวเขานี่ก็จะเป็นระฆังดังมง มง oh my god คือมีตัวดังหลายตัวมากจริงๆในสมัยเด็ก ถ้าจะมาให้เราพูดทีละคนมันก็ไม่ไหว แต่เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ความมันในสมัยเด็กฮะมันเป็นเรื่องของผมในสมัยโตแล้วอะ่ะ คือผมมาเรียนที่อเมริกานะครับ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งมีอยู่ปีหนึ่งตอนที่ผมเรียนอยู่ก็มีจดหมายอีเมลเข้ามาบอกว่า WWE จะมาเล่นที่มหาลัยมหาวิทยาลัยของคุณ เฮ้ย คุณสามารถที่จะไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปดู WWE ได้ คือนี่คือ fast forward จากผมในวัย สิบสอง ปี ตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบหก
เออคือคลิปนี้ก็แอดไว้สปอนเซอร์เหมือนกันครับ เขาขายอุปกรณ์ไอทีครับ ซื้อซ่อมครบ จบในที่เดียวครับ ส่งด่วน สาม ชั่วโมงในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ถ้าซื้อออนไลน์ใช้โค้ดนายอาร์มนะครับ มีส่วนลดครับ ใช้นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
อ๋อ สปอนเซอร์ใหม่ครับ โตโยต้าบัสให้บริการทุกรูปแบบ ขายรถ ซ่อมทั่วไป เช็คระยะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ซ่อมสีก็มี จะนัดล่วงหน้าหรือ walk in ก็ไม่มีปัญหา นึกถึงรถโตโยต้านึกถึงโตโยต้าบัสกด หนึ่งสองหกแปด นะครับ ห่างมาแล้ว สิบสี่ ปี ผมอ่านอีเมลฉบับนั้นผมก็แบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปปะวะ หันไปหารีซูเพื่อนรัก เฮ้ยเพื่อน มี WWE มาเล่น กูก็คิดว่าแบบคนบังกลาเทศมันจะดูหรือเปล่าวะ ไอ้เชี่ยรีซูเงยหน้าขึ้นมา WWE เหรอ Let's go ทุกคนแบบว่าตาลุกวาวโอ้ ไปดิฮะ ซื้อตั๋ว ตั๋วราคาแบบว่า สิบ เหรียญ จะบ้า คือตั๋วราคา สิบ เหรียญ สามร้อย บาท เล่นที่หอประชุมโรงเรียนอ่ะไป ซื้อตั๋วปุ๊บ แล้วก็ลืมไปเลย คือคุณเข้าใจว่ามัน สิบสี่ ปีผ่านมา แล้วใครจะไปนั่งตาม storyline ไอ้เชี่ยนักมวยปล้ำคนใหม่ๆ กูก็ไม่รู้จักละ แต่ไม่เป็นไร ไปไปลองไปดูสิสิบเหรียญเองจะเป็นยากอะไรใช่ไหม ด้วยความที่แบบไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมก็ไป ไปกับดีซูเพื่อนรักกูนี่แหละ ก็ไปเข้าไปที่หอประชุม ก็คือในหอประชุม เดี๋ยวนะจะพยายามหารูปประกอบเดี๋ยวขอก่อนที่จะไปเจอ WWE นะ มึงเจอ Maroon ไฟว์กูก่อน เฮ้ย Maroon ไฟว์นะ เล่นที่หอประชุมเดียวกันนะ โอ้กูซูมอดัมกูตัวเท่านตัวเท่ามด เอ้ยนี่คือหอประชุมมหาลัยกูเว้ย เออแล้วตอนนั้นคือแบบ Maroon ไฟว์มา กูไปดู Maroon ไฟว์ได้ในบัตรราคาสิบเหรียญเหมือนกัน เออ จริง For the girl with the broken smile อ่ะ Maroon Five มาเป็นไง อึ้งดิ อึ้ง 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 สิบเหรียญ อันนั้นคือก่อน Maroon Five นะอ๋อสรุปคือไม่มีขอบคุณครับ มันเป็นประมาณนั้นแหละหอประชุมนะ แล้วก็มีเวทีอยู่ตรงกลางอ่ะเราก็เดินเข้าไปแบบว่าก็ไปนั่งอ่ะ แล้วด้วยความที่แบบกูไม่รู้เลยว่ามึงเป็นใครอ่ะก็แต่ว่าคือแบบนักมวยปล้ำสมัยใหม่แบบไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆไม่รู้จักเลย อะไรมันคืออะไรเลนเลนวะโรมันเลนเนี่ยถามว่ากูรู้จักมันไหมอ่ะกูไม่รู้จักหรอกอ่าแต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นตัวดี โอเคปะเออเอออืมดูเท่ดูเท่ ต้องเล่าบรรยากาศก่อนว่างานวันงาน WWE เนี่ยนะครับจุด peak ของมันเนี่ยน่าจะเป็นตอนช่วง สิบสองถึงสิบสาม ปีที่แล้วแหละใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยมันมันถือว่าอาจจะไม่ peak แล้วดังนั้นผมก็คิดว่าอ๋อคนมันคงไม่มาดู แต่ปรากฏว่าวันนั้นนะครับที่มหาลัยผมนะครับ คุณต้องเข้าใจว่าคนแบบว่า country อ่ะมาเต็มเลยเว้ยรถแบบรถรถกระบะล้อใหญ่ๆแบบหมานหมานมาแบบใส่หมวกอ่ะแบบหุยคนมาแบบคน country เต็มเลยแบบไม่เคยเห็นแบบในมหาลัยแบบเยอะขนาดนั้นแล้วแบบแต่ละคนแบบว่า oh my god ใครวะเนี่ย ดูแล้วงงๆ เข้ามาปั๊บแบบว่าคือเอาตรงๆก็แอบน่ากลัวอยู่เพราะว่าแบบเขาดูน่ากลัวกันมากจริงๆ แล้วเขาก็เอออู้แบบ hooligan นิดนึงอะ hooligan เข้าใจปะแบบว่า ทุบอกทุบอกอะไรเงี้ยพวก biker trucker อะไรอย่างนั้นอะพาลูกมาดู คือแบบเราตะโกนแบบโวกเวกโวยวายมาก ซึ่งแบบในมหาลัยมันไม่เคยมีอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมมันเป็นแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าอ่ะอ่ะอ่ะพอมันเริ่มปุ๊บ Hello เอ่อ University of Tennessee Knoxville ทุกคนก็แบบ เย้ ต่อไปนี้จะเป็นการเล่น WWE Raw คือ Raw มา smackdown ไม่มาเอาโอเค Raw ก็ Raw สิบเหรียญไปเถียงเลยล่ะใช่ไหมพอมาเล่นที่ Knoxville แล้วก็จะมีการตัดไปออกอากาศที่ WWE จริงด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคน แล้วก็มีแบบว่านักพากย์เดินลงมาที่โต๊ะข้างๆไงมวยปล้ำจะนักพากย์นั่งอยู่ข้างๆ Please welcome Booker T Booker T มาอุ้ย Booker T มาพากย์ Oh my god
Can you dig it, dig it, sucker? Sucker?
อันนี้คือแบบ นักนักพากย์ออกมา Oh my god โอ้โหแค่พูดก็ขนลุก ทุกคนแบบว้า นายอาร์มที่อายุ สิบสี่ ปีแม่งขนลุกอยู่ข้างในใจ โอ้ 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 Booker T Booker T ก็แบบว่าสวัสดีเซอร์ Knoxville ขอเริ่มเริ่มด้วยแมตช์แรกเลยนะครับ ขอแนะนำเพลงเปิดตัวออกมานักมวยปล้ำออกมาใครวะ กูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครอะโอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ออกมาเปิดตัวออกมาวู้ แล้วก็ออกมากลางเวทีเหมือนกัน กูก็ไม่รู้จักใคร แต่ทีนี้พอมันมาอยู่กลางเวทีกันสองคนปุ๊บแม่งเอาไมค์ขึ้นมา <laughs> สวัสดีทุกคน <laughs> มหาลัย University of Tennessee Knoxville เหรอ นี่มันมหาลัยบ้านนอกนี่หว่าฮะมหาลัยกากนี่หว่า เอ้า เอ้าไอ้เหี้ย มึงมาถึงมึงด่าบ้านกูเลย อ๋อกูรู้เลยว่ากูต้องเกลียดมึง กูเกลียดทันที อ๋อนี่คือวิธีการ วิธีการที่อ๋อกูกูรู้แล้วอ๋อมึงเป็นตัวร้ายแน่ๆมึงเป็นตัวร้ายแน่ๆโอเคกูอินแล้วกูอินแล้ว มาเลยจริงแม่คือเวลาที่คุณดูมวยปล้ำเนี่ยนะเวทีมันอยู่ตรงกลางนะแล้วคือเวทีมันติดไมค์ด้วยเว้ยแชทคือหมายความว่า ไอเสียงที่แบบว่าตุ้งตั้งตุ้งเนี่ยมันมีไมค์อยู่ใต้เวที เออก็คือมึงจะได้ยินแบบว่าเวลาเขาจับทุ่มกันในดังแอกแอกแอกมีคนถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเหรอมีภาพเหตุการณ์จริงครับแทมีภาพเหตุการณ์จริงอันนี้ปีหนึ่งเก้า มันมาบ่อยอ่ะคือกูกูน่าจะไปปีหนึ่งเจ็ด โอ้มึงขอบคุณมากถ่ายวิดีโอแบบนี้อ่ะโอเคแต่อย่างน้อยก็เป็นสถานที่จริงนะเวทีมันก็อยู่ตรงนี้เลยกรรมการอยู่ตรงกลางมีป้ายรอห้อย วี ไอ พี อยู่ข้างล่างส่วนกูอยู่ข้างบนก็คือ เวทีแบบนี้ด่ากูเลยเออไอ้พวกมหาลัยสวะไอ้พวกเด็กเวนอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาทุกครั้งที่มันพูดเนี่ย ก็จะมีอู้ พอมันถึงพูดจบหนึ่งทีทุกคนก็อู้ อ่ะกูกูกูก็แบบอ๋อกูก็วูไปกับเขาด้วยก็แต่กูไม่รู้ว่าไอ้วูเนี่ยเริ่มมาจากไอ้เหี้ยทีมงานตรงข้างเวทีหรือเปล่าแต่กูก็วู พอพอตัวพระเอกออกมาอย่าไปเชื่อมันทุกคนก็เฮ้ น็อกวิลเมืองดีเฮ้ เอ้า อยู่ดีๆกูก็กลับไปเป็นเด็กสิบสี่อีกครั้งโดนปั่นหัวได้โดย narrative กูโดนกูไปกับเนื้อเรื่องเลยอ๋อไอ้เหี้ยนี่มันต้องโดนมันต้องโดนอ๋อจริงๆจริง เป็นสิบเหรียญที่คุ้มที่สุดคือกลับไปเนี่ยคือกลับไปอายุอายุสิบอายุสิบสี่เลยหันไปมองรีซูข้างๆมันก็มันก็กลับเหมือนกันโอ้ยโอ้ยเฮ้ยแชทกูจำได้ว่ะ ไอ้รอบนี้กูก็ไปนี่ว่ะปีสองพันสิบเก้าคือปีสุดท้ายใช่ป่ะเอ้ย อันนี้กูจบแล้วนี่ เดือนเก้า เอ้ยกูจบแล้วว่ะอันนี้ไม่ใช่ว่ะ มันอันนี้รอบที่สามละกูไปสองรอบกูไปสองรอบไอ้รอบแรกเนี่ยคือติดใจมากคือแบบว่าโอ้โหอยู่ดีๆกูก็ถูก transport back กลับไปสิบสี่ปีแล้วก็คืออย่างนี้ไอ้คู่แรกมันก็จบไปใช่ปะแล้วเขาก็จะมีแบบว่าผู้หญิงขึ้นมาสูตรเดียวกันเลยคือจะมีตัวร้ายกับตัวดีแล้วก็อ๋อเดี๋ยวมันจะมีกลัวกลัวมึงไม่รู้เรื่องเข้าใจปะกูกลัวว่าคนดูในในสนามในฮอจะไม่รู้เรื่องก่อนที่มันจะเริ่มแมตช์ใดแมตช์หนึ่งอ่ะมันก็จะมีแบบ recap ขึ้นจอใหญ่ว่าอ๋อสัปดาห์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นก็จะมีแบบว่าผู้หญิงแบบว่าตบกันอยู่แบบว่าอ้าว <laughs> อีนี่ฉันจะเอาแชมป์ของแกมาแล้วก็แบบว่า แบบว่าพูดใส่หน้ากันอย่างเงี้ยอ้าวเย่เย่โดนแน่โดนแน่ใช่ป่ะแต่ว่าการแสดงแบบอารมณ์แบบอารมณ์แบบหนังโป๊ฝรั่งอะ แต่ว่าเอ้ยเอ้ยเข้าใจว่ามันมีเนื้อเรื่องมันมีเนื้อเรื่องเอ้ยเอ้ยมันก็แบบว่า recap เสร็จปุ๊บก็ออกมาทุกคนก็รู้เนื้อเรื่องทันทีทุกคนก็พร้อมแล้วก็ออกมาเอ้ยนี่นี่ แล้วก็ถ่ายใช่ไหมมันก็มีการถ่ายเก็บไว้เสร็จปั๊บก็ก็เล่นกันไปหลายๆคู่ก็จะเป็นธีมนี้ครับก็คือผู้ร้ายสู้กับตัวดีหมดเลย เสร็จปั๊บมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่ง อยู่ดีๆก็ปิดไฟเฮ้ยไอ้มีมี กูมีใบเสร็จเฉยโอ้ Live from Knoxville นี่แหละสองพันสิบเจ็ดใช่เลย นี่นี่เลยป้ายโปรโมทคือกูซื้อตั๋วเพราะไอ้ป้ายนี่ไหนดูดิ เนี่ยเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย ฮะ ไงไงปุ๊บ เมื่อกี้ก็ไม่โดนอ่ะเตะไม่โดนอีก นี่เตะไม่โดนเนี่ย แต่ว่า นี่แท็กแท็กเข้ามาเออมันมีคู่ด้วยนี่หว่า เออโอ้เป็นไงเป็นไง เออคือจะบอกว่าไอ้คนภาคอ่ะกูไม่ได้ยินนะ คือคนภาคมันภาคแบบภาคแบบออกออกกล้องอ่ะแต่ไม่ได้ออกในฮอในฮอคือเสียงแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยเอ๊ะเขามีเขามีท่าเรียกเรียกเรียกพลังเฮ้เฮ้เฮ้ มามามาหยอบ เอ้ยแก้ได้ อ้าว ไอ้พวกนี้เขา ringside แล้วเนี่ยกูนั่งอยู่ข้างบนอยู่ดีหลังจากที่แบบปล้ำไปสักสองสามแมตช์ไฟดับเฮ้ย ไฟดับทั้งสนามแล้วก็แบบว่ามีเสียง เดี๋ยวทุกคนแบบว่าโอ้ บ้านะเฮ้ยขนลุก มาเหรอ เฮ้ยมา มาเหรอ แล้วตอนนี้ก็จะมีไอ้เหี้ยพวกแบบแก๊งนักบวชแก๊งนักบวชคือแบบแก๊งใส่ผ้าคลุมสีดำแล้วแม่งถือคบเพลิง แม่งถือคบเพลิงประมาณแบบสิบสองคนถือคบเพลิงเดินออกมาจากแบบสนาม เฮ้ยมา เดินออกมา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ มาขึ้นเวที ขึ้นภาพของท่านผู้นั้นโอ้ my god มันดราม่ามากๆมีผู้ประกาศก็บิวอ๋อ undertaker เฮ้ยทุกคนแบบว่ามามาเฮ้ยโอ้ยเชี่ยมาได้สิบเหรียญ undertaker โอ้ my god ฮีโร่วัยเด็กโอ้โอ้เพลงเข้าท่อนฮุกเข้าท่อนพีคเข้าท่อนพีคเสร็จแล้วมันก็เดินกลับไป ก็ไม่มีใครออกมา ทุกคนก็แบบเมื่อกี้อะไรวะอ๋อไอสัตว์มองไปที่จอ undertaker จะปล้ำสดในปะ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 ในอีเวนต์อื่นที่ไม่ใช่อีเวนต์กูอะ อ๋อ โอเค ขอบคุณมาก thank you very good <laughs> ทุกคน ทุกคนเซ็ง แล้วมันก็ปล้ำกันต่อ กูเหลือเชื่อแล้วพอออกมาใช่ไหมพอคือปล้ำกันต่อคือมวยปล้ำมันก็ไม่มีอะไรหรอกคืออีเวนต์มันก็มันก็ตีๆกันไปมันก็ก็มีแบบโรมันเรนมานะโรมันเรนมามาอยู่โอโผล่ออกมาก็แบบอ๋อไอ้นี่เหรอพระเอกสมัยใหม่ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่ได้ตามแล้วแล้วก็ออกมาก็คือคุยกับเพื่อนว่าโอ้โหแม่งมึงเมื่อกี้อ่ะ คืออยู่ดีๆก็กลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมอ่ะอยู่ดีๆก็อินแบบว่าจากที่ไม่ได้อินมาสิบสี่ปีอยู่ดีๆก็กลับไปอินเฉยเลยว่ะโอ้ my god แล้วทุกคนแบบว่าฮูกะฮูกะฮูกะเย้ เข้าใจปะเขาเรียกว่าอะไรมันยังมีเวทมนต์ของมันอยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ถึงแม้ว่าจะเป็น Raw เลยนะจะเป็นแบบว่าแบบสนามเล็กอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ smackdown ไม่ใช่แบบตัวท็อปเขามาแต่ว่ามันก็ยังมีมีคนดูอยู่แน่ๆนะครับแล้วก็มี มีเวทมนต์ของมันอยู่ในนั้นแต่ถามว่าจะให้กูไปดูอีกไหมคงไม่ไปดูแล้ว แต่ว่าครั้งที่กลับไปดูตอนนั้นน่ะคือ transport กลับไปแล้วจริงๆคือย้อนกลับไปสิบสี่ปีอ๋อแล้วอีก สองสาม ปีต่อมามันมาใหม่ มันมาใหม่ทีเนี้ยเฮ้ยเหมือนเดิมเลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Raw โอ้โหหลังจากกูหลังจากกูกับรีซูไปแล้วรอบนั้นกูไปขายทันทีเฮ้ยเพื่อนอยากกลับไปอายุสิบสี่ป่าววะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Raw ไปกับกูตั๋วสิบเหรียญไปกับกูรอบนี้กูซื้อตั๋วให้พวกมึงแล้วไปไปรีซูไปขายไปขายไหมไปขายเมียมา ไปขายแบบสลิกาเฮ้ย มามารอบนี้มาดูเวทมนต์มาดู magic มาเดี๋ยวว่านี่ไม่ต้องตามเนื้อเรื่องเพราะว่าตัวร้ายเดี๋ยวมึงเข้าไปมึงรู้ทันทีโอเคโอเค พอรอบที่สองเข้าไปดูปุ๊บ มันเหมือนกับมัน drop ไปอ่ะมันไม่อินเหมือนเดิมอ่ะ มันมันมันทำไม่ได้ดีเท่ารอบแรกทุกคนก็เลยออกมาแล้วก็จ่อย อืมโอเคอ่ะอืมจริงๆเราควรจะไปกินข้าวกันมากกว่า ไม่ควรสิบเหรียญเนี่ยควรจะเอาไปกิน ข้าวหน้าหน้าโม นี่คือเรื่องเล่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เว้ยโอเคไหมมันก็ยังมีเวทมนต์มีอะไรของมันอยู่นั่นแหละนะจบเรื่องเล่าวันนี้เรื่องที่หนึ่ง มีครั้งที่ตัวร้ายชนะตัวดีไหมมีดิโอ้โหมีดิ โอ้หัวใจแตกสลายเลยครับมุง มันจะมีแบบว่า มันจะมีทัวร์ใหญ่ใช่ไหม WrestleMania คือทัวร์ประจำปีของมันอะจะเป็นว่าทีเด็ดจะได้ขึ้นปล้ำ WrestleMania ใช่ไหม ไอทัวร์ไอไอชิงแชมป์ก่อนก่อนที่จะถึง WrestleMania เนี่ยมันจะชอบหักมุมแบบว่าตัวร้ายเอาแชมป์ไปก่อนตัวร้ายแบบว่าโกงจนชนะใช่ไหมตัวร้ายแบบว่าเอ่อกรรมการหันหลังเอาเก้าอี้ตีปัวแล้วก็กดชนะไปเลยเออแล้วแบบว่าโอ้ ไม่ทำไมมันโกงอย่างนี้ไอ้นี่มันเลวจริงๆไปติดตามเนื้อเรื่องต่อที่ WrestleMania WrestleMania เขาก็จะออกมาแบบยิ่งใหญ่แล้วเขาก็จะเอาแชมป์คืนโอเคป่ะโอเคป่ะนี่เนื้อเรื่องมันเป็นประมาณนี้ เออจริงวงการบันเทิงอะแกตอนเล่นเกมใน พี เอส สองนึกว่าของจริงเจ็บจริง ไอเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สมัยก่อนนี่ยังมันอะเกมเพย์หนึ่งก็เหี้ยเกมเพย์หนึ่งนะ นะขอขอเล่านิดนึง นี่นี่นี่โอ้ยในยุครุ่งเรืองของเรานะ นี่ The Rock กับคริสเจริโก้เป็นไงโอ้ ดัดไปได้ไหม เออเป็นไงเกมเนี่ย มี meta ด้วยกูจะบอก พวกเพื่อนกูนะสมัยเล่นที่เพย์หนึ่งนะแม่งก็จะเลือกแต่ตัวแบบว่า Stone Cold Stunner ตัวแบบว่า Undertaker The Rock Chris Jericho ใช่ป่ะ มึงเจอกูริคิชิ ลิกิชิ ลิกิชินี่คือตัวเด็ดตัวอ้วนท่าไม้ตายคือเอาตูดดันหน้าท่าไม้ตายคือเอาตูดดันหน้าไม่มีใครเลือกเพราะว่าตัวมันน่าเกลียด แต่ว่ามึงเจอ meta spam ตูดของกูไอ้เหี้ยไม่มีใครสู้ได้เลย กูมาถึงปุ๊บกูจับเอาตูดอัดหน้าแล้วลุกขึ้นมาเอาตูดอัดหน้าใหม่แล้วเอาตูดอัดหน้าใหม่คือแบบว่า stun lock ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแบบแค้นมากแค้นกูจนถึงทุกวันนี้คือแบบเออจริงกูเจอกูเจอ meta นี้โอ้เป็นไง <laughs> กูบอกแล้ว <laughs> สมัยรุ่งเรืองกูอ่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกูนะลิกิชิอ่ะได้นะ มาพี่ลิกิชิกู อัดไป พี่ไม่ใช้ท่านี่นี่นี่ <laughs> เออเนี่ย มึงโดนสแปมท่าเนี่ยมึงโดนสแปมท่านี้คือไม่รอดอ่ะให้ดูให้ดูภาพใจรอบอาจจะดูดูกันไม่ทัน เออ เนี่ยสแปมอย่างเงี้ย meta meta ไม่ต้องลุกสมัยก่อนเกมมันปรับ balance ไม่ได้มันไม่มี patch ไม่มีเหี้ยอะไรทั้งนั้นถูกปะเพราะว่ามันไม่ได้ออนไลน์นี่มันไม่ใช่เสมือนสมัยนี้ที่แบบว่าโอ้ตัวนี้มันโกงเกินไป win rate สูงไปนะเดี๋ยวเรา nerf เราปรับ skill rebalance ไม่มีไม่มีสมัยก่อนคือแผ่นออกมาแล้วแผ่นออกมาเลย meta ไหน meta นั้นเจอกู exploit อ่ะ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  แมตช์ในดวงใจเหรอสมัยก่อนโอ้โห มันต้องเป็น WrestleMania สักอันหนึ่งอะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วจริงๆมันกะมันนานมากแล้วแต่ติดตามทุกวันเสาร์เช้า อ่าไหนดูดิพลังแห่งตูดลิกิชิ นี่นี่คือวงการบันเทิงในสมัยสิบกว่าปีที่แล้วเล่าให้น้องๆฟังนะ
เยยห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คุณก็เข้าใจว่า ลายเซ็นเนี่ยอยู่กับเรามานาน นะครับแล้วก็หวังว่าคนจะอยู่ตลอด คนจะอยู่ไปเรื่อยๆนะไม่งั้นนะฮะฮะ ห้ามออกกูไว้ก่อนทีมงานดูอยู่ทีมงานชอบขอลิงก์เก่งมาดูว่าเฮ้ยคุณอาร์มเขาไลฟ์วันไหนเนี่ยจะมาเช็คงานเฮ้ยห้ามออก นี่ พอคนเราอะพอมันพอมันโด่งดังแล้วมันมีอำนาจต่อรองมันขู่เลยตอนแรกเป็นไงพี่ครับสปอนไหมครับพี่พี่ครับมัน มาถึงนะครับเนี่ยผมว่าผมให้ได้หมดเลยเฮ้ยตอนนี้เฮ้ย เฮ้ย อย่านะอย่าออกนะเฮ้ย